อุ๊ยอะไรอะเอามาจากไหนอะลูก
ที่มีสั่งมาใน TikTok
อีกแล้วแม่ลูกเนี่ย สั่งกันอีกแล้วสั่งอะไรกันมาอีกแล้ว
ก็ไว้ไง
โอ้มีเกมให้เล่นด้วยนะ
ใช่ แต่ดูว่ามีเกมเดียว
อ๋อมีเกมรถเกมเดียวเหรอ
เอา คุยแล้ว
เอออ่าอะไรเนี่ย
นั่นนี่เปลี่ยนเท่าหน้าจอ
อืม
หนูอยากได้อันนี้อันนี้สวย
เออไม่มีว่าเขาวัดชีพจรเต้นอะไรได้ด้วยเหรอ
ใช่นะ
ฮะหัวใจเต้นอะไรนะ
นี่
อ่าดูสิ ว่าหัวใจเต้นดีอยู่ไหม ตุบตุบ
ไม่รู้ว่าคืออะไร
ตุบตุบเหรอนั่นแหละต้องรอดู ต้องรอสักพักหนึ่งก่อนนะ
คือสิบเจ็ดคืออะไรอะดีปะ
เก้าสิบเจ็ดหัวใจเต้นนะไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงมั่งอืม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
นี่คืออะไร
การเต้นนะถ้าเราแบบเหนื่อยๆมันอาจจะเต้นแรงขึ้น
นี่ไฟฉายอยู่นี่ไฟฉาย
เออนั่นแหละก็เป็นแสงสีขาวๆเนาะอืม
นี่ป้าเราตั้งรหัสได้ด้วยนะ
เออเดี๋ยวเราก็จำไม่ได้นะตั้งมากไปมากมา
ไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ได้